สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือความปลอดภัยอาคาร โดยเฉพาะเรื่อง Load Factor หรือตัวคูณน้ำหนักบรรทุก ตามกฎกระทรวงฉบับล่าสุด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันคืออะไร แล้วมันสำคัญยังไง มันไปเกี่ยวกับมาตรฐานโลกอย่าง ACI Euro Code ยังไงบ้าง แล้วทำไมต้องมีวิศวกรที่แบบ เอ่อ ได้รับการรับรองเข้ามาเกี่ยวด้วย ข้อมูลที่เรามีน่าจะช่วยคลายข้อสงสัยได้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำว่า Load Factor เนี่ย จากข้อมูลที่ได้มามัน เอ่อ มันเหมือนเป็นตัวคูณเพื่อความปลอดภัยหรือเปล่าครับทำไมเราต้องเอาค่าที่เราคิดว่าจะเกิดจริง มาคูณเพิ่มเข้าไปอีก
อืม ใช่ค่ะ คืออธิบายง่าย ๆ นะคะ Load Factor เนี่ยเป็นตัวเลขที่เราเอาไปคูณกับน้ำหนักบรรทุกที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจริง ๆ หรือ working loads นะคะ เพื่อให้ได้ค่าที่สูงขึ้นสำหรับเอาไปใช้ในการออกแบบหรือ ultimate loads ค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็มาจากความไม่แน่นอนหลาย ๆ อย่างเลยที่เราต้องเผื่อเอาไว้ คือไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักบรรทุกจริง ๆ ที่อาจจะเอ่อมากกว่าที่เราคาดไว้ก็ได้ หรืออย่างคุณสมบัติของวัสดุอย่างคอนกรีตเหล็กอะไรพวกเนี้ยค่ะ บางทีหน้างานจริง ความแข็งแรงมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงตามมาตรฐานเป๊ะ
อ๋อ ครับครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีความคลาดเคลื่อนเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นตอนก่อสร้างได้อีก การมี load factor ก็เหมือนเราสร้างกรอบป้องกันเผื่อไว้ก่อนนะคะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการเผื่อเหลือเผื่อขาดเพื่อความปลอดภัยนี่เอง แล้วค่านี้มันเท่ากันหมดทุกกรณีเลยไหมครับ หรือว่ามันต่างกันไป
อ๋อ ไม่เท่ากันค่ะนี้น่าสนใจ คือค่า load factor เนี่ยมันจะแตกต่างกันไปตามประเภทของน้ำหนักบรรทุกด้วยค่ะ อย่างน้ำหนักบรรทุกคงที่หรือ dead load ที่เราพอจะรู้ค่ามันแน่ ๆ อันนี้ load factor ก็อาจจะต่ำหน่อย แต่ถ้าเป็นน้ำหนักบรรทุกจรหรือ live load ที่มันเอ่อผันผวนกว่า คนเดินเข้าออกของวางเปลี่ยนที่อะไรแบบนี้ค่ะ ค่าก็จะสูงขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องสภาวะการใช้งานความสำคัญของอาคารอีกนะคะ อาคารสาธารณะ คนเยอะๆ หรือโครงสร้างสำคัญสำคัญก็อาจจะต้องใช้ load factor สูงกว่าอาคารทั่วไป ข้อมูลที่เรามีก็ย้ำเลยค่ะว่า ต้องดูตามกฎกระทรวงพศ สองห้าหกหก แล้วก็ควรปรึกษาวิศวกรโครงสร้างผู้เชี่ยวชาญด้วย ถึงจะได้ค่าที่เหมาะสมจริง ๆ
โห ดูเหมือนการกำหนดค่านี่ก็ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ต้องดูหลายอย่างเลย และการที่เรามีกฎกระทรวงฉบับใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มันไปเชื่อมกับมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกอย่างเอ่อ ACI หรือ Eurocode ที่เราได้ยินบ่อยๆ ยังไงบ้างครับ เหมือนข้อมูลจะบอกว่าของเราก็อ้างอิงหรือดัดแปลงมาจากพวกนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ การที่มาตรฐานไทยเราอ้างอิง หรือพัฒนามาจากมาตรฐานสากลอย่าง ACI ของอเมริกา หรือยุโรปโค้ดของยุโรปเนี่ย มันมีเหตุผลที่ดีมากๆเลย อย่างแรกคือมาตรฐานพวกนี้เขาแบบว่าผ่านการวิจัยพัฒนาทดสอบมานานเป็นที่ยอมรับทั่วโลก มันก็น่าเชื่อถือสูง
ครับผม
อย่างที่สองคือมันช่วยให้การออกแบบการก่อสร้างในบ้านเราเนี่ย มันสอดคล้องกับแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด หรือ best practices แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ในระดับโลกทำให้เราไม่ตกยุค และอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการค้า การลงทุน การแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิศวกรรมกับต่างประเทศด้วยค่ะ พอมีพื้นฐานมาตรฐานคล้ายๆกัน มันก็คุยกันง่ายขึ้นทำงานด้วยกันง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ การอ้างอิงมาตรฐานสากลนี้ประโยชน์จริง ๆ นะครับ แล้วพอพูดถึงมาตรฐานสากลตรงนี้เองเอ่อก็น่าจะโยงไปถึงบทบาทของวุฒิวิศวกร โดยเฉพาะคนที่ได้การรับรองตามมาตรฐานต่างประเทศ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า พี อี หรือ Professional Engineer ทำไมกลุ่มนี้ถึงสำคัญล่ะครับ
ค่ะค่ะ ความสำคัญของวุฒิวิศวกรที่ได้รับรับรองโดยเฉพาะตามมาตรฐานสากลเนี่ยมีหลายด้านเลยค่ะหนึ่งคือ วุฒิพวกนี้มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันค่ะ ว่าวิศวกรคนนั้นมีความรู้ความสามารถจริง ๆ ตามเกณฑ์มาตรฐานนั้นๆ สามารถเอาหลักการข้อกำหนดที่ซับซ้อนไปใช้ได้ถูกต้อง
ครับ เป็นเหมือนใบรับรอง
ใช่ค่ะ สอง คือมันเป็นการการันตีคุณภาพ ความน่าเชื่อถือในการทำงาน ซึ่งสำคัญมากกับงานที่เกี่ยวกับความปลอดภัยสาธารณะแบบนี้ สาม คือช่วยให้ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติด้วยค่ะ สามารถทำงานหรือให้คำปรึกษาในโครงการที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ มันยังเอ่อกระตุ้นให้วิศวกรต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาด้วย ให้ทันมาตรฐานทันเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เปลี่ยนไป สรุปง่ายๆก็คือ วิศวกรกลุ่มนี้นี่แหละค่ะ คือคนสำคัญที่จะช่วยนำมาตรฐานสากลที่เราอ้างอิง มาปรับใช้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เรามั่นใจเรื่องความปลอดภัยของโครงสร้างได้จริง ๆ
พอดีเลยนะครับ ทั้งตัว Load Factor ที่เป็นหลักการสำคัญ แล้วก็มีกฎหมายที่ปรับปรุงให้อิงมาตรฐานสากล แล้วก็มีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการรับรองมาเป็นผู้ใช้ ทั้งหมดนี้ก็ทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายคือความปลอดภัยของโครงสร้างในบ้านเรา
ถูกต้องค่ะ สาระสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ระบบความปลอดภัยโครงสร้างที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันต้องอาศัยองค์ประกอบเหล่านี้ทำงานด้วยกันค่ะ ทั้งกฎระเบียบที่ทันสมัยสอดคล้องกับสากล แล้วก็คนที่รู้จริง มีความสามารถตามมาตรฐานนั้นๆ มาปฏิบัติงานจริง
ชัดเจนมากครับทำให้เห็นภาพรวมของระบบที่พยายามสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยได้ดีเลยครับ
เอ่อในขณะเดียวกันนะคะ ข้อมูลที่เราคุยกันก็น่าจะทำให้เราแบบว่า ชวนคิดต่อได้เหมือนกันคือ แม้เราจะมีมาตรฐานมีกฎเกณฑ์ที่ดีแล้ว แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การจะทำให้มั่นใจได้ว่ามาตรฐานเหล่านี้มันถูกนำไปใช้ อย่างถูกต้องครบถ้วนจริง ๆ แล้วก็มีการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพ ในทุกโครงการก่อสร้างเลยนะคะ ทุกประเภททุกขนาด โดยเฉพาะโครงการเล็ก ๆ หรือที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลๆ มันอาจจะมี อืม ความท้าทายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
หรืออย่างในอนาคต ถ้ามาตรฐานสากลอย่าง ACI หรือ Eurocode เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นมา มันจะส่งผลให้กฎระเบียบหรือการปฏิบัติในบ้านเราต้องปรับตัวตามเร็วแค่ไหน แล้วจะมีผลกระทบอะไรบ้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่เราลองเก็บไปคิดต่อยอดกันได้นะคะ